บันหมี่หมูกรอบอร่อยมาก หมูอบหมูกรอบอะ หมูกรอบบันหมี่หมูกรอบ อร่อยมาก Free coffee Free coffee กาแฟก็ดีดีกาแฟดีมากเลยค่ะ อยู่ข้างๆที่พักนี่เอง ดี กาแฟก็ฟรี อันนี้20,000 ดอง20,000 ดอง ดีงาม อร่อยมาก
Bao là đá. Bánh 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 nước thịt bò. Ô.
ทุกคนตรงนี้คืออะไรน่าจะเป็นวัดจีนนะสวยจังเลยอยู่กลางเมืองเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนว่า ตรงนี้คืออะไรน่าจะเป็นวัดจีน ตรงนี้ นี่ก็ว่ามันเป็นตลาดนี่มีหอมมีกระเทียม มีหอมมี กระเทียม อันนี้มีปลาทู ปลาทู ปลาทู ปลาเนี่ยปลาทูก็มี น้อยนาก็มีน้อยนา น้อยนา
Giòn bao ăn bao ngọt 30 kg 20 sổ luôn 30 30.
ไหว้พระทำบุญไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมาติดตาม ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ รับชมตอนต่อไปได้เลยค่ะ เที่ยวคนเดียวที่โฮจิมินห์ซิตี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ